โห ชัดเป๊ะนี่แหละวันนี้เดี๋ยว โอ้ โอ้ โอ้
มาหาต้มแซ่บเหรอ
ใช่ ครับผม เวลาขยับภาพปุ๊บมันจะมาแบบนั้นเลยเนาะ โอ้ ป๋าเลย โอ้ โอ้ รอยตีนกาขึ้นเลยว่า 4K แบบ
ไม่เอานะ 4K มันมีตีนกาน่ะ ไม่ไหวนะ
ทำไมเหรอ
มันชัดเกินไปอ่ะ
มองหมา มองหมาไป
ไหนปิดสิ ขอดูคุณภาพกล้องหน่อย
เออ ทำไม
หยุดก่อน หยุดกล้องก่อน
เอ๊ะ
หยุดกล้องก่อน ขอดู
เดี๋ยวก่อน ให้ดูหมูกรอบ หมูกรอบนี่คือ แก่หรือยังยังไม่รู้เลย
แล้วก็บาดเจ็บมาก
ฮะ บาดเจ็บมากคืออะไรหรอ
ไปสู้กับหมูตุ๋นมา
แก่ตรงไหน เอาจริงหนังเหี่ยวไหม
ที่ตรง อ่ะ พอก่อน ขอดูหน่อย